สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ละครเวทีเรื่อง มัทนะพาธาภาคพื้นดิน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของนางมัทนานะคะ ซึ่งชี้ให้เห็นถึงโทษของความรักแล้วก็ทุกข์ของความรักค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ณ ป่าหิมวันต์ นางมัทนาถูกสาปจึงทำให้จุติจากสวรรค์ไปเป็นดอกพุทธกุปุชกะในเมืองมนุษย์ และให้โอกาสนางเป็นมนุษย์ได้เมื่อถึงคืนวันเพ็ญเพียงหนึ่งวันหนึ่งคืน และเมื่อใดที่นางรักมีรักเมื่อนั้นนางจะพ้นคำสาปกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ตามปกติ ไม้เรียกผกากุชกะสีอรุณแสง ปานแก้มชะแล่มแดงดรุณีนยามอาย ดอกใหญ่และเกสรสุวคนธะมากมาย อยู่ทนบ่วางวายมธุรสขจรไกล อีกทั้งสะพรั่งหนามดุจะเข็มประดับไว้ ผึ้งเขียวสิบินไขว่บ่มิใคร่จะห่างเหิน อันกุชกาหอมบริโภคอร่อยเพลิน รสหวานสิหวานเชิญนระลิ้มเพราะเลิศรส กินแล้วระงับตรีพิทะโทสะหายหมด คือลมและดีรสทุสะเสมหะเสื่อมศักดิ์ อีกทั้งจะเริญกามะคุณามิรมนัน เย็นในอุราพันและระงับพยาธี
โอ้ นี่มันดอกกุชกะนี่นา ไหนเจ้าถึงดูโดดเดี่ยวเช่นนี้ เจ้าเป็นดอกไม้ที่มีนางฟ้านางสวรรค์สถิตอยู่ เดี๋ยวข้าจะดูแลเจ้าเอง
ณ คืนวันเพ็ญ
ท่านตา ท่านอยากกินอะไรหรือไม่เจ้าคะ
ไม่เป็นไรหรอก ข้ายังไม่หิว ไปกวาดอาสมเถอะ
ได้เจ้าค่ะ
ในเวลาต่อมา ท้าวชัยเสนกษัตริย์แห่งเมืองหัสตินาปุระได้เสด็จไปล่าป่า
ทำไมถึงไม่เห็นถึงไม่มีสัตว์เลยนะ
นั่นกวางพะยะค่ะ
รีบตามไปเร็ว นั่นฤาษีกับอาสมนี่ข้าจะขอไปล้างหน้าล้างตาเสียหน่อยแล้วกัน สวัสดีท่านฤาษี ข้ามีนามว่า ข้ามีนามว่าชัยเสน ข้าเป็นกษัตริย์แห่งเมืองหัสตินปุระ ข้าหลงทางมา ข้าจะขอล้างหน้าล้างตาเสียหน่อยได้หรือไม่
เอาเถิดตามสบายท่านเลย
ท่านตาข้าขอไปอาบน้ำก่อนนะเจ้าค่ะ
ข้าขอไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะ
เขาอะ หล่อเหลานะ ใจข้ามันเต้นรัวไปหมด ข้าควรจะทำเช่นไรดีข้าอยากได้เขาเป็นสามี แต่ว่า แต่ว่าข้าเป็นคนสตรีนะ ข้า ข้าควรจะทำเช่นไรดี
ข้ารู้แล้วล่ะ
เดี๋ยวดูก่อนกูเอาอันนั้นออกตัวนั้นออก
ท่านฤาษี หากข้าจะขอลูกสาวท่านมีข้าได้หรือไม่
เอาเถิดตามใจนางเลย
ความรักเหมือนโรคาบันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยลอุปสรรคะใดๆ ความรักเหมือนโคถึกกำลังคึกผิขังไว้ ก็โลดจากคอกไปบ่ยอมอยู่ ณ ที่ขัง
ชอบการปิดเปิดไฟจังเลย
ณ สวนอุทยานเมืองหัสตินาปุระ
เจ้ามาทำอะไรหรือ
ข้ามาเก็บดอกไม้ เจ้าอย่ามาขวางทางข้า หลีกไป
ไม่ ข้าไปไม่ได้
นี่ ข้าจะฟ้องมเหสี
เชิญ
เหสีไหมคะ อีนางทหาร ข้าเข้าสวนอุทยานเจ้าค่ะ
ยายจะเข้าไม่ได้ พาข้าไป
ทางนี้เจ้าค่ะ
เข้าไม่ได้
หลบไป ข้าจะเข้า ท่านพี่พี่กลับมาจากป่าตั้งนานแล้ว ยายไม่กลับวังเจ้าคะ
ข้าจอมเขียนของข้า
แล้วนางผู้หญิงคนนี้คือใครเพคะ
นางคนรักของข้า
ท่านพี่ทำแบบนี้กับน้องได้ยังไงเพคะ
เอาเลยค่ะ
นางแพทย์สยาแกไปแย่งผัวคนอื่นได้ไง ไม่ปัญญาหาผัวเองเหรอ
อย่ามายุ่งกับนาง
ตบมันดิ คิดจะแย่งผัวข้าหรือข้าจะให้พ่อมาตีเมือง และให้พราหมณ์ มาวางแผนใส่ร้ายว่านางมัทนาคบชู้กับสุภาง
หลังจากที่นางจันทีได้ส่งสารไปยังพระบิดาของตน ซึ่งเป็นพระราชาแคว้นมคธ ให้ยกทัพมาตีเมืองหัตตินาปุระ และในวันที่มีสงคราม
ท่านชัยเสนข้าได้ข่าวมาว่า นางมัทนาป่วย
จริงหรือข้าจะไปดูนาง
อย่าเพิ่งไปตอนนี้เลย ท่านกำลังอยู่ในสนามรบ
เจ้าทำอะไรน่ะ
ข้าเปล่า ข้าไม่รู้ นางมัทนาให้ข้ามาทำเสน่ห์ใส่นายสุพาง ข้าไม่รู้เพื่อให้นางได้รักกัน และทำให้เจ้าเจ็บใจและแพ้ศึกในครั้งนี้
จริงหรือ เจ้าไปซะ
ท่านพี่กลับมาทำไมเจ้าคะ
เจ้าสองคนเนี่ยคบชู้กันอย่างนั้นเหรอ พามันไปประหาร
ท่านพี่เขาไม่ได้ทำ เขาเขาเปล่า อย่าอย่าอย่า อย่า
นั่ง ข้าทำไม่ได้ พวกเจ้าสองคนหนีไปเถอะ
ข้าเกิดที่เมืองนี้ ข้าจะต้องรบเพื่อ เพื่อประ เพื่อบ้านเมืองของข้า
หนีไปสิ รีบไปสิ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ชัยเสนได้ทราบความจริงว่าแผนการทั้งหมดเป็นแผนการของนางจันที นางมัทนาได้หนีเข้าป่า ส่วนสุพางก็ไปรบตอบแทนบุญคุณแผ่นดินจนสิ้นชีวิต และหลังจากจบศึกสงคราม ฝ่ายของชัยเสนก็ได้ชนะศึกในครั้งนี้ จึงจับพระบิดาของนางจันทีมาเป็นเชลยและสั่งประหาร เพื่อนำเพื่อทำพิธีเอาเลือดล้างเท้าล้างเสนียดจันไรออกจากเมือง และยังตัดหัวของพระบิดาของนางจันทีใส่ฉลอมไว้ แล้วให้นางจันทียกเอาไว้เหนือศีรษะของตนแล้วเดินกลับบ้านกลับบ้านเมืองของตนค่ะ ณ ป่าหิมวันต์ นางมัทนาพยายามบูชากองไฟ เพื่อขอร้องให้สุเทพลงมาช่วยตน และสามสัปดาห์ต่อมา
สุเทพ สุเทพ ช่วยข้าตามหาสวามีของข้าหน่อยได้หรือไม่
ไม่ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าไปรักกับผู้หญิงเอ้ยไปรักกับผู้ชายอื่นอีกแล้ว ข้าขอสาปให้เจ้า กลายเป็นดอกกุบชกะตลอดกาล
และนางมัทนาก็กลายเป็นดอกกุบชกะไปตลอด และส่วนชัยเสนก็ได้ทำพิธีขุดต้น ขุดต้นกุบชกะไปปลูกไว้ในวัง และนี่ก็เป็นที่มาของมัทนะพาธาตำนานรักดอกกุหลาบ ขอบคุณค่ะ